ผมเคยเป็นเกย์มาก่อนครับพี่น้องทุกคน วันนี้ผมเลิกเกย์เลิกจากการเป็นเกย์ได้เพราะพระเจ้า วันนี้เรามีข่าวดีมาให้พวกท่านสำหรับคนที่เป็น แอล จี บี ที คิว มาหาเรามาให้เราอธิษฐาน ปกติผมมองผู้หญิงแบบไม่สวยมองผู้หญิงอีแต่วันนี้ผมมองผู้หญิงสวยแล้ว อย่างน้องคนนี้ก็สวยมาก วันนี้ผมมีคำพยานอยากจะมาบอกพี่น้องนะครับผม ผมเคยเป็นเกย์มาก่อนครับพี่น้องทุกคน วันนี้ผมเลิกเกย์เลิกจากการเป็นเกย์ได้เพราะพระเจ้าพระเยซูของเรานะครับผม ใครก็ตามแต่ที่เป็นกลุ่ม สายรุ้งนะครับผม L G B T หรือ Q มาหาผมได้ เดี๋ยวผมจะช่วยอธิษฐานเผื่อ พวกเราจะช่วยอธิษฐานเผื่อนะครับผม เผื่อพ่อแม่คนไหน หรือว่ามีลูกเป็น แอล จี บี ที คิว แต่อยากเห็นเขา มีครอบครัว มีทายาทให้กับคุณพ่อคุณแม่ มาให้เราอธิษฐานเผื่อลูกๆของคุณพ่อคุณแม่นะครับ แต่ก่อนผมเคย แต่ก่อนผมเคยแบบแค่คิดถึงผู้หญิงก็อีแล้ว คือแบบแค่นึกถึงแบบ เสื้อทรงข้างในของผู้หญิงก็ไม่ชอบแล้ว รู้สึกอยากจะอ้วก ผมเคยเป็น แอล จี บี ที คิว มาก่อน ผมเคยเป็นเกย์มาก่อน วันนี้ผมหายแล้ว ถ้าเกิดคนที่คนไหนที่แบบว่าแอบอยู่ไม่กล้าเปิดเผย อธิษฐานกับพระเจ้า คุณพ่อคุณแม่รอลูกหลานจากท่านอยู่ใช่ไหม มาอธิษฐานกับพระเจ้า พระเจ้าเท่านั้นช่วยคุณได้นะครับผม วันนี้ เรามีข่าวดีมาให้พวกท่านสำหรับคนที่เป็น แอล จี บี ที คิว ทุกทุกเพศเลย พระเจ้ารักคุณ พระเจ้ารักท่านนะครับผม พระเจ้ารักพี่ทุกคนนะครับ วันนี้เรามีซุ้มอธิษฐานให้ เผื่อใครมีโรคอะไร มีความเจ็บปวดทางใจใดๆ อยากจะให้อธิษฐาน มาหาเรามาให้เราอธิษฐาน วันนี้ผมมีข่าวประเสริฐจะมาบอก อย่างที่ผมบอก วันนี้ผมคนหนึ่งที่เคยเป็นเกย์มาก่อน เปลี่ยนเป็นผู้ชายได้ ชอบผู้หญิงได้ ปกติผม มองผู้หญิงแบบไม่สวยมองผู้หญิงอีแต่วันนี้ผมมองผู้หญิงสวยแล้ว อย่างน้องคนนี้ก็สวยมาก แต่ว่าผมไม่ไม่ได้คิดอะไรแบบนั้นลึกๆเพราะว่าพระเจ้าให้ผม พระเจ้าให้ผม มีพระเจ้าเตรียมคู่พระพรในอนาคตให้ผมแล้วนะครับผม พระเจ้ารักษาได้ทุกโรคแม้แต่โรคที่ดูเหมือนไม่ใช่เป็นโรคร้ายแรงอะไร แต่ว่าเป็นโรคนิสัย เป็นโรคความจน เป็นโรคสุรา ทุกคนเคยได้ยินติด ผีพนันไหมครับผีสุราไหมครับวันนี้พระเจ้าขับโลกนั้นได้ด้วย นะครับผมวันนี้ขอเชิญชวนพี่น้องทุกคนมา รู้จักกับข่าวประเสริฐรู้จักกับพระเยซูของเราพระเยซูที่ตายบนไม้กางเขนพระเยซูทรงเป็นพระเจ้าเพราะพระเจ้าทรงรักโลกเลยส่งพระบุตรองค์เดียวของพระองค์คือพระเยซูมาเพื่อที่เราจะได้ไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ